นครสวรรค์นะครับ คนอีสานมาอยู่นครสวรรค์มีไหมครับผม แม่ใหญ่ดาวไม่ต้องยกฮะคุณมาถึงที่นี่ เจ้าภาพต้อนรับดีมากนะครับ วันนี้ขาหมูโต๊ะละ2 จานฮะ สุดยอดเลยฮะ น่ารักมาก อะไรนะฮะ ขอบพระคุณครับ ปากหวานเอาไป200แม่ วันนี้ไม่ใช่มาคนเดียวครับ นานๆทีได้ขึ้นเวทีตอนนี้มากับหน้าใหม่อะไรใหม่ๆอีกเช่นกันครับ คุณนิลุยชาแนลครับผม
สวัสดีค่ะ
นางเอกคือหลายแต่เมื่อนี่
หลาย
ดีนะกูว่าใส่สีขาวเขาสิแยกบ่ออกว่าไผเป็นลุยไผเป็นแพ้วเมื่อนี่
เพราะหลายจังไดเจ้าภาพจ้างไว้ตะปีกายนี่ใครต้นยื่นได้มาล่ำอยู่
ยันตะบอมาเมื่อขึ้นไปฟอเอาอยู่ชัยนาทพูนา <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ไม่ออกนามคุณซันด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่นพพี่แต๊กมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อก่อน พูดผิดพูดต๊อบแต๊กตลอดเลย พี่นพนะครับ พี่นพพี่แต๊กนะครับผม
เฮ็ดจังไหนล่ะ
แมนยูบอ
ให้น้องนุชปักให้ก็ได้ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยจากทางบ้าน
FC ไม่ออกนามแล้วก็
พี่สุ SP บ้าน SP ระยอง ขอบพระคุณมากอ๋อมาแล้ว
มาดามสหรัฐด้วย แล้วก็ไอจุ๋มเอยเดือนน้ำนะคะ จากชลบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมาก
เอาบอบอละใหญ่ห่างเมาไปนี่ค่ะ พี่สุเอสพีระยองขอบคุณค่ะ
วันนี้เดี๋ยวแพรวพราวจัดให้ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
บวชหน้าของทศพลหิมพานต์
แม่จ๋าอะขอเสียงคนนครสวรรค์หน่อยค่ะ ฟังหมอลำเป็นไหมคะ อีหลีบ่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
โอ้
โอ้
แม่นอีหลีตัวเนี่ย
แม่นอีหลีแม่นอีหลี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาเงินก่อน
รู้เลยว่าการเด้าเน้นขนาดนี้รู้เลยว่าเมื่อวานไม่ได้เด้า
ขอบคุณพี่นพพี่แต๊กนะคะ เจ้าภาพใจดีแล้วก็พ่อนาคแม่นาคด้วยนะ ขอบคุณค่ะพูดแล้วโอ้ยยันตะบอกคัก
ขอบคุณนะ
FC เจ้าภาพเฮาพุ่นนะ
อ่ะคุณซันด้วยคุณซันด้วยครับ
ให้มาเท่าไหร่ให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะพี่ขอบพระคุณครับ
แม่จ๋าหนูขออนุญาตรับรางวัล3 ชั่วโมงค่ะ
นานไป
โดนโพด
นานเกินไปแล้ว
นานเกินไปเนาะอ๋อโอเค มาค่ะทีมงานเรียงแถวกันไล่ไส้มาเลย
อะไรคือลายไส้
เรียงแถวเขาแถวนั่นแหละเรียงตามความสวย
ฮะ
เรียงตามความสวย
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เขาเลี้ยงตามความสวย
เลี้ยงตามความสวยหยับลงไปซะก่อน
เออ เขาไม่ได้เลี้ยงตามความแคะ
บ้ามา
ครูหมายถึงความสวยหน่อยที่สุดก่อน
โอ้เอาเลยเอาเลยสันเอาเลยเอาก่อน
ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณคณะเจ้าภาพ
อ่างแต่ว่าไปนอนโรงแรมหลับก่อนโม
โอเค ในขณะที่ทีมงานของเรารับรางวัลหนูขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราทีมงานแพรวพราวแสงทองไม่มีอะไรตอบแทนเจ้าภาพนอกจากสร้างความสุข ความสนุก ความ happy ให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง แล้วก็ทีมงานเจ้าภาพนะคะวันนี้ขอบพระคุณ เดี๋ยวเด้อหาหมองอ่านกันบ่าเนี่ย โอเค วันนี้นะคะเป็นงานอุปสมบท ของนาคโอ นะคะนาคโอหรือว่านาคนพคุณอิ่มผล โดยเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะนายสุบิน อิ่มผลซึ่งเพิ่นเป็นปู่นะคะเป็นคุณปู่นะคะแล้วก็ คุณแม่กลม อิ่มผลเป็นคุณย่านะคะแล้วก็คุณพ่อเสวกอิ่มผล คุณแม่น้ำอ้อย วงวานเป็นคุณพ่อและกับคุณแม่บิดามารดา พร้อมกับเจ้าภาพใหญ่ใจดีมหรสพในค่ำคืนนี้ เสียงประมือให้กับพี่นพพี่แต๊กหน่อยค่ะ
ปรบมือหน่อยครับนี่ไม่มีสองท่านนี้ไม่มีในค่ำคืนนี้เลยนะครับแต่ถือว่าการบวชครั้งนี้ทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
ลูกผู้ชายครั้งหนึ่งที่เราได้ทดแทน
แล้วก็อาแดนเซอร์เรียงแถวมาเลยครับอ้อมมาอ้อมมานี่
ค่ะ ออกมาลูกเอาเงินสักก่อนเฮามื้อนี้อันได้กระสร้าง
อ้อม
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆค่ะขอให้กิจการของเจ้าภาพของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะเป็นไอติมมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจการหนึ่งกิจการหนึ่งธุรกิจของพี่นพพี่แต๊กนะคะซึ่งเป็น
แมนครับมาเลยลูก
กิจการของครอบครัว และก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับการ support ของทีมงานแพรวพราวแสงทองของพี่นพพี่แต๊กคือติดตามพวกเรามาหลายปีแล้ว
ครับ
และก็ล่าสุดเปิดฤดูกาลที่สกลนครก็เดินทางไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ครับ
และก็เขตกรุงเทพปริมณฑล ไป 99.99% เลยก็ว่าได้
ใส่
โอ้โห
นะคะ
ครับว่าไปตลอดเห็นตลอด
แมน
ครับ
เมื่อคืนนี้ได้ถามว่าพี่ไม่เตรียมงานเหรออ่ะเตรียมงานก็เตรียมไปพี่อยากมาดูที่ชัยนาทก่อน
ค่ะ
ว้าว
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องอิ่มน้ำสำราญเนาะอยากเนาะกินค่ะกินฟรีเบิ้งฟรีมื้อนี้อ่ะขอเสียง
ครับ
FC อยู่บนถนนขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้เจ้าภาพจ้างให้ดูฟรีนะคะเจ้าภาพบอกว่าเต็มที่เลยนะคะขอให้ทุกคน happy มีความสุขเอาที่สบายใจเลยอยากมาเต้นหน้าเวทีก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ costume ของเรา costume แล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ที่ขึ้นช่วงวาไรตี้ช่วงแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงวาไรตี้ช่วงแรกนะครับไม่ทราบว่าจะกลับหรือยังกลับแล้วเนาะเดี๋ยวโอนกลับไปก็ได้ไม่เป็นไร
กลับแล้วกลับแล้วค่ะ
อาจารย์ได้สคริปต์หนูไม่เพลงทราบว่าเมื่อเนี่ย มีบ่
บ่มี
ไม่มี
บ่มีเอาเพลงหนึ่งหมาแรกคุสนะ
ใช่
ตังให้
เพลงชาหมาและคุใช่ไหม
ครับผม
โอ้
คุณนี่ลุยหนึ่งงานเพลงบวชพระวันนี้
อันนี้กับแดนเซอร์บอนี่รุ่นแรกเป็นบอนี่
อดีตอดีต
อดีตแดนเซอร์
อดีตแดนเซอร์
เอา
เมื่อนี้อิ่มเข่าขาหมูอยู่3ถ้วยแล้ว
ผู้นี้เอาน้ำมูอยู่ตี
เอาคือเกา
คือจังกินหลายก็มูแล้วว่าแม่นตี
ให้คือเกาให้เบิร์ดสุโคนคุณนุชซี่ผู้จัดการนุชซี่
อาจารย์นักดนตรีด้วยค่ะ
ครับ
มารับตังก่อนค่ะ
คนหลังนี่น่ารักเนาะมัดจุกด้วยวันนี้
อาจารย์นักดนตรีเชิญครับ บุ้ย
อ๋อ
อยากได้จังสี่จัก10งานเลยเนาะ
ฮะ
อยากได้จังสี่จัก10งานนี่แม่
เอ
เนาะ
อสาธุมันสิมาเรื่อยๆดอก
แต่ว่าเราไป100งานแล้ว
อ่ะ
ได้สุด
คนนี้คนนี้คนนี้นะคะอย่าลืมคนนี้นะอย่าลืม
โอเค
โอ้ยลูกอยู่ดอกว่าผัวเจ้าของนะหากินซีนมึงเอ้ย
เอาติ ย่านผัวบ่ได้
ผู้ให้ก็มีผัวนะหมูไป
ย่านผัวบ่ได้
นี่มันอยากโฆษณาว่าผัวเจ้าของ
มา
แล้วเบิ่งเขาบ่เซิงให้จักเทีย
วะ
<laughs>
ผัวบ่เซิงกับว่าเป็นหยังว่าแต่ผู้อื่นเซิง
โอ้ย
เอ้ย อาจารย์เซ็ก
<laughs> บัดนี้ สิบ่ถือตีนผัวติบัดนี้
ครับขอบคุณครับแม่ๆที่ยืนอยู่ตรงนี้จะให้พวกหนูก็ได้นะ
ในระหว่างที่รอนะแจกทีมงานได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อนี้พุละ20 บาทไปตะลุ่ยย้อนอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> ขอบคุณครับอันนี้น้องนนท์นะ
เออ
น้องนนท์ค่ะ
ค่ะ
เออน้องนนท์
กิ๊กนี่ลุย
ค่ะ
อ๋ออันนี้กับแม่นติเดีย
อันนี้น้องพึ่งค่ะ
คือมีซื้อฉัน
พึ่งอะไรคะ
พึ่งตื่นค่ะ
เพิ่งเชอพองอยากได้เงินพองอยากถ่ายคลิปเออ
<laughs> อันถามจากน้อยแน่ผู้นี่
เออเออ
มันตื่นจากเทียบ่มันเห็นอย่างแน่
<laughs>
มันมาอุรุกกว่า
ค่ะเรียนเชิญ
หมดแล้ว
พี่นพพี่แต๊กเรียนเชิญบนเวทีได้ไหมคะถ่ายรูปร่วมกันได้ไหมคะโอเค
เรียนเชิญเลยค่ะก่อนที่จะเมาก่อนเนาะเชิญก่อนนะคะ
เรียนเชิญเลยนะคะ โอเค เอามาแล้วคุณหนึ่งผลงานเพลงค่ะอาจารย์เว้ยวันไหนมาไล่นอเป็นไดนอเมื่อคืนนี่ได้นอนบ่
บ่ต้องไปถามนักดนตรี
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว
บ่ต้องไปถามนักดนตรี
ถามไผ
นั่นผู้อยู่ทั้งข้างนั้น
นั่นแล้ว บอกว่าให้นอนให้นอน
ทีมคอตูมก็ขึ้นมาถ่ายน้ำเพื่อนโหลดมา
ว่าอยากจะผัวไปในทายเราอีดีเนาะ
เอางานไง
มา นักร้องนั่งดีกว่านะคะนั่งตรงนี้เดี๋ยวทีมงานเจ้าภาพเชิญสองข้างเลยค่ะ
ค่ะ
ฮะบอสหนูยืนเลยลูกเจ้าไหนก็ได้ยืนแล้ว นักร้องเขานั่งก็ได้นักร้อง นั่งกันนั่งได้ลูกอย่าลักเอาเงินแม่เด้อ